โอ้ยทำไมเนี่ย โอเค
อะไรคือทำไมอ่ะ
อะไรคือทำไมอ่ะ
ออกมาสิออกมาสิ
นะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมตึงจังอ่ะ
ตีมาเร็วเดี๋ยวมีดมาละมีดมาละโอ้เด็ดลูกขนาด
อ่ะเดี๋ยว
พี่ ผมไม่มีดอ่ะ
เอ้ย
ไม่มีดอ่ะ
มีดไหม
นั่นเราเล่นกับแก๊งเพื่อนนะ
แล้วน้องเล่นกับเพื่อน
โอ้ยเอา ผมเปล่านะ โอ้ น่ากลัว
Match found.
เขาน่าจะ โกรธ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงห้ามเอาแรงเอ้ยห้ามเอาคนเก่งเข้ามาเล่นด้วย นี่คือเหตุผลทำไมถึงไม่อยากเอาคนเก่งเข้ามาเล่นด้วย
ทำไม
โคตรเยอะ
ทำไม
รู้สึกละสิรู้สึกละสิ
อันนี้คือแบบเพื่อนเจอเพื่อนเหรอโอ้โหเล่นกัน10 คนเลยเหรอ
คือแบบเพื่อนเจอเพื่อนเหรอโอ้โหเล่นกัน10 คนเลย
8 คน
8 คนอ๋อแปดเออว่ะสี่สี่
8 คน
ทำไมทีม
แปดเออ
นาโนโหดจังครับ ใช่ป่าว
ทำไมทีมนาโนโหดจังครับ ใช่ป่าวะ
โอ๊ย โดนเหมือนกัน เพลงว่า เพลงว่าขนาดนี้กะจะให้ไม่รอดเลยใช่ไหมเนี่ย ขอ บทใหม่ เอาเป็นอะไรดีอะ ปิง ฮะ ไม่ได้โปงเลย โอ๊ย
โอ้โห
โอเค
ยิงเข้าแต่ตัวเขาชีวิต
โอ้โห
เฮ้ย
ยิงเข้าแต่ตัวเขาชีวิต
เฮ้ยตูหูตู เลขไปปะ
โอ้โหเพื่อน body block fucking shit ไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยเราแพ้เป็นตาแรก แพ้เป็นตาแรก ขอเปิดหน่อยเอ้ย ขอเปิดหน่อย ขอบคุณฮะ เฮ้ยเมมเลยเหรอ โอเค โอเค ตรงไหน จะเข้าไหม
ไม่โดนเลยครับพี่น้อง
เออรู้แหละ โอ้ยจะตายแล้วแม่กูยิงไม่โดนเลยควาย
เธอ
อุ้ยพูดไม่พอเลย
โอ้ย เอาเลย โอ๊ย เอาไม่เป็นไร
โอ้โห
เป็นการเล่นที่แบบ อุ๊ยไหนๆก็ ดีมาก